โอ้ออกแล้วพี่น้ำออกพี่น้องน้ำออกแล้ว <laughs> น้ำออกน้ำออก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ กำลังรับชมช่องของ สบายใจฟาร์มอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ ผมมีเรื่องดีๆสิ นำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ ในการเลี้ยงงัวของเฮานี่ นอกจากหญ้าแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญบ่แพ้กันก็คือน้ำครับ ซึ่งแต่ละคน เลี้ยงงัวก็ อาจจะมีที่มาของแหล่งน้ำบ่คือกันนะครับ บางคนอาจจะเป็นน้ำบ่อนะครับ หรือว่าเป็นน้ำประปา แต่ว่าในส่วนของผมนี่ ผมมาเลี้ยงอยู่นาครับผมมีไฟฟ้าผมมีน้ำประปา เพราะฉะนั้นน้ำที่นำมาใช้ก็คือเป็นน้ำที่ต้องสูบขึ้นมาจากบาดาลครับ ซึ่งน้ำที่สูบมาจากบาดาลนี่ก็มีข้อดีคือ บ่มี พยาธินะครับเนาะพยาธิที่อยู่ในน้ำบ่คือน้ำจากสระจากบ่อ บ่มีพยาธิแล้วก็บ่ต้องย้านสารเคมีครับน้ำที่เราสูบขึ้นมาจากบาดาลนี่จะ ปลอดภัย 100% ครับ ก็สิพาพี่พน้องมาเบิ่งแหละครับว่า วิธีการนำน้ำขึ้นมานั่น ของปอเชษนั่น ใช้วิธีการจั่งใด นะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง พระเอก ในการ ปั้นน้ำสูบน้ำของผมก็คือ รถไถกับรถไถเก่าครับรถไถเดินตาม เป็นรถไถที่ใช้ไถนาอยู่แต่หลายปีแล้วครับบัดนี้พอดีเจ้าของก็ซื้อรถไถสมมาก็ เพิ่นก็ตกงานครับบ่มีแนว สิเฮ็ด ก็เลยพอดีมาเลี้ยงงัว ก็เลยต้องการสิใช้น้ำ พอดีมีรถไถเก่าอยู่แล้วก็ได้การซะแล้วครับบัดนี้ เป็นรถไถเก่ารถไถเดินตามรถไถไถนาเดินตามเฮานี่แหละครับพี่น้อง ที่จอดอยู่ซื่อๆบ่ได้ใช้อิหยังก็เอามาใช้ได้เด้อครับพี่น้อง วิธีการก็ อันดับแรกก็ ต้องเจาะน้ำเนาะครับเนาะของผมนี่สิเจาะเป็น ท่อ เจาะ6 นิ้วครับ เจาะน้ำ6 นิ้ว เพื่อที่สิได้น้ำปริมาณน้ำ ที่มันหลายๆนะครับ เพื่อเราอยากใส่น้ำหลาย ต่อไปในอนาคตเนาะครับเนาะเจาะเป็นท่อ6 นิ้ว เป็นท่อ6 นิ้วครับเจาะ ถ้าเจ้าเอานิ้วละพันครับผมเจาะนี่ ก็6,000 บาทครับค่าเจาะก็ได้ เจาะ6 นิ้วไว้ก็เพื่อบรรทัด ภายหน้าภายในมี ไฟฟ้าเข้ามานะครับเนาะเราก็สามารถติดตั้ง submerse ได้ ใส่ submerse ได้สบายๆครับ ตอนนี้เราก็ใส่ รถไถไปซะก่อน นี่ครับหัวปั้มลมครับ ครับนี่ละเอามาติดตั้งไว้ข้างบนครับข้างบนของรถไถเดินตามเฮานี่ละ วิธีการติดตั้งก็ ถ้าผู้ใดตัดเหล็กตัด อิหยังเป็นแหน่จักหน่อยเนี่ยก็ง่ายครับเอามาติดตั้งง่ายๆใส่ ขันน็อตเจาะน็อตเข้าไปเลยครับ ติดตั้งน็อตเข้าไป เพื่อที่สี่ ปัญหาเฮาจากเซาใส่นะครับติดตั้งน็อตแบบนี้เฮาก็สิขันออกได้เลยยกออกได้เลยครับนี่ นี่แหละครับ ติดตั้งปั้มลมเข้าไปแล้วมันก็สิ มีสายลมนะครับ สายลมนี่แหละใหญ่ๆนี่ เฮาก็ ต่อเข้ากับ มันสิมีหม่องต่อนะครับเนาะอยู่หัวปั้มลมเฮาก็ต่อ ส่วนหนึ่งติดกับหัวปั้มลมแล้วก็ เอาของมาต่อกับ ท่อที่สูบน้ำที่เฮาเจาะไว้นะครับท่อน้ำ ท่อบ่อน้ำที่เฮาเจาะไว้นะครับ แนะนำให้ใส่บ่อ6 นิ้วนะครับเด้อ เจาะ6 นิ้ว จะได้น้ำหลาย ติดตั้งหัวปั้มลมแล้วก็ เฮาก็เอาสายพานมาใส่ครับพี่น้องสายพานตัวหนึ่งมันสิติดกับหัวปั้มลมครับ อีก ตัวหนึ่งมันก็สิมาติดกับ วินกับโมเล่ รถไถเฮาเนี่ยแหละครับนี่ แนะนำให้ใส่สายพานสียาวๆหน่อยนะครับเด้อของผมนี่ใส่เป็นเบอร์111ครับ เพื่อหยังเพื่อที่สี สายพานยาวๆเพื่อที่สีรถไถเฮาสิบ่ได้ทำงานหนักเกินไปครับ เฮาติดเครื่องเบาๆสบายๆไปก็ สามารถทำงานได้ปั้นน้ำขึ้นได้นะครับ ตึบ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเฮาใส่สายพานสั้นมันสิตึบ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 รถไถเฮาก็สิทำงานหนักแล้วก็กินน้ำมันหลายครับ ตัวนั้น สายพาน ยาวๆก็จะดีครับ ประหยัดน้ำมัน เครื่องเฮาก็บ่ทำงานหนักเกินไป เดี๋ยวผมสิ ทดลองติดเครื่องให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่า มันเฮ็ดงานจั่งใดเป็นจั่งใดประสิทธิภาพประสิทธิผลของมัน โอ้ออกแล้วพี่น้ำออกพี่น้องน้ำออกแล้ว <laughs> น้ำออกน้ำออก มาแล้วครับน้ำ ช่วงแรกๆนี่ ก็จะบ่แห้งปานใดครับเพราะว่า เพิ่นกำลัง ยู่กันมานะครับเนาะ นี่นะครับ วันนี้มีถ้าเพิ่นได้มาแล้วก็ นี่แหละครับน้ำที่ออกมาก็ได้ คือความแห้งความเร็วของน้ำก็ มันก็ขึ้นอยู่กับการเร่งเครื่องของเราพร้อมพี่น้อง คือตอนนี้ผมเดินเครื่องเบาๆครับ ให้เพิ่นทำงานไปเรื่อยๆเบาๆบ่ต้องเร่งรีบ ก็มาเรื่อยๆครับน้ำ นี่ครับ แป๊บเดียวแล้วครับเครื่องโอ่งมังกรนะครับนี่ ก็ถือว่า ใช้ได้ดีอยู่ครับใน เถียงในงานของผมนี่ก็ได้ หลักๆก็ใช้ให้งัวกินแล้วก็คน ใช้ ในเถียงในนานี่แหละครับ ยังบ่ได้ใช้ในการเกษตรแล้วก็ใช้ หดหญ้าแปลงหญ้าหวานของผมนี่แหละครับแปลงหญ้าหวานก็บ่หลายปานใดทดลองปลูกครับนี่ แล้วก็ความแห้งของน้ำอีกอย่างหนึ่งนอกจากที่เฮาเร่งเครื่องแล้วก็คือ ท่อครับท่อที่เฮาติดตั้งส่งมานี่ ว่าเฮา ติดตั้งดีบ่นะครับมันมีหม่องหัวบ่นะอัน ตัวนี้ของผมนี่เป็นท่อ2 นิ้วครึ่งบ่ได้ครับนี่ท่อใหญ่ท่อขนาดใหญ่2 นิ้วครึ่ง แล้วก็เวลาผมต่อมานี่ผมบ่ได้ติดกาวครับ ผม ซุบกันมาโลด เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีหม่องหัวหม่องฟิวแหน่จักหน่อย น้ำทางกับมีเหียแหน่อยู่ครับแต่ว่าผมก็บ่ซีเรียสดอก นิดๆหน่อยๆครับตัวนั้น แป๊บเดียวครับน้ำเต็มโอ่งแล้ว ก็ถือว่า ปริมาณน้ำก็ พอใจอยู่ครับ หลายดีใช้ได้ เข้าท่าอยู่ ผมขยับท่อไป ใส่โอ่งที่สองแล้วครับนี่ โอ่งท่อที่ผมต่อมานี่สามารถ ขยับ มาใส่โอ่งนั่นโอ่งนี่ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าผมบ่ได้ ติดกาวบ่ได้ติดตายนะครับ ซุบๆกันมาโหลด ขนาดฝน เรามีน้ำฝนน้ำหยังอยู่แล้วเราก็ รองน้ำจากฝนเราก็เก็บท่อไปใส่ได้เนาะครับเนาะ ก็ สบายไปเลยครับบ่ต้อง มันยุ่งยากน้ำ ท่อน้ำหยังเก็บไปใส่พุละหน้าแล้งหน้าหยังเราก็จังเอาออกมาใส่อีกครับนี่ ถ้าเราติดตายนี่มันถอดบ่ได้นะครับพี่น้อง ถ้าอยากให้มันแห้งๆกว่านี้พี่น้องก็ เร่งเครื่องแห้งๆนะครับพี่น้องเร่งเครื่องให้มันแห้งๆกว่านี้ เพราะว่านี่ผม บ่ฟ้าวบ่ ได้มีหยังสิต้องเร่งรีบครับค่อยๆไปแต่นี่ก็สิเต็มโอ่งแล้วครับนี่โอ่งที่สอง เวลา บ่ถึง บ่กี่นาทีมั้งครับบ่ถึง10นาทีดอกสิเต็มโอ่งที่สองแล้ว ครับ รถไถเฮาก็ติดเครื่องเบาๆครับถนอมเขาไว้ใส่ดนๆให้อยู่นำเฮาไปดนๆ นะสิเต็มโอ่งแล้วพี่น้อง นะครับ เป็นท่อที่ต่อออกมาจาก ทาง เครื่องสูบน้ำ ทางพุ่นล่ะครับ ผมใส่ท่อ 2 นิ้วครึ่งครับ ใส่จาก พุ่นมาฮอด พี้นี่ก็ประมาณ 10 ท่อครับ ท่อ 10 เส้น ติดตั้งแบบบ่ได้ติดกาวครับ ถอดออกถอดเข้าได้ สิเต็มโอ่งแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเตรียมโอ่งนี่แล้วผมสิ ให้พี่ให้น้องไปเบิ่ง ผมสิปั่นใส่โอ่งแดงครับ เฮ็ดท่อขึ้นใส่โอ่งแดงบัดนี้ ครับ หลังจาก ทดลองใช้งานให้พี่ให้น้องเบิ่ง จักเล็กจักน้อยนะครับเนาะ บางหัน ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดคือผมก็ทดลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ถาม ผู้เชี่ยวชาญเบิ่งนั่นล่ะครับ โดยเฉพาะผู้เพิ่นมาเจาะน้ำให้ล่ะ เพิ่นจะมีความรู้เรื่องนี้อยู่ ถามเพิ่น บ่ว่าสิเป็นการติดตั้งหรือว่าราคา สิ่งของที่ต้องซื้ออันใดแหน่ก็ได้ ถามเพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นสิให้คำแนะนำเฮา สำหรับผู้มีรถไถเก่าอยู่เนาะครับเนาะ บ่ได้ใช้งานจอดไว้ซื่อๆก็ได้ เอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ